ก็เห็นมีหลายคนถามเข้ามานะครับว่าทำไมเนี่ย war clan เนี่ยต้องแบบต้องเล่นสูงนะครับใช่ไหมแล้วก็แบบบางทีเราเห็นบางคนเมนว่าบินเป็นฝูงมดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมนะเออฝูงแมลงวันนะครับผมเออก็ก็สงสัยใช่ไหมว่าทำไม war clan ถึงเขาถึงเล่นสูงกันนะครับก็เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันได้เลยนะครับผมแบร์ช็อปร้านของสมเด็จหมีเอ้ยไม่ใช่ร้านรับกดผลปีศาจถาวรแล้วก็ game pass ของ map Blox Fruits rate แปดนะครับแล้วก็ยังมีกดเพจ All Star Tower Defense rate แปดอีกด้วยแล้วก็ยังมี Robux ระบบ ไอ ดี Pass rate สี่ถึงแปดอีกด้วยนะครับนะแล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น mastery หรืออะไรต่างๆอีกมากมายนะครับใครมาใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมตอนนี้ Edit My Shop มีเว็บไซต์แล้วนะครับทุกคนใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมนะมีทั้งรับฟาร์ม map Blox Fruits นะครับแล้วก็หาดาบหา item แล้วก็มี map อื่นด้วยตอนนี้มีรับกดผลปีศาจถาวรแล้วก็มีรับกด game pass แล้วนะครับใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม Q Shop X บริการกดผลปีศาจและ game pass rate แปดแล้วก็รับกดเพชร map All Star Tower Defense rate แปดแล้วก็ยังมีบริการรับลงดัน map Blox Fruits อีกด้วยนะครับใครสนใจใช้บริการลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมร้านบวรช็อปร้านรับกด game pass และผลปีศาจถาวรใน map Blox Fruits rate แปดนะครับแล้วก็ยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense rate แปดอีกด้วยแล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits กับ King Piece อีกด้วยนะครับนะรายละเอียดแล้วก็สนใจบริการเนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับพิกกี้ช็อปบริการกดผลและ game pass map Blox Fruits แล้วก็กดเพชรใน map All Star Tower Defense rate คุ้มๆ rate แปดด้วยนะครับแล้วก็ยังมีรับฟาร์ม map Blox Fruits และ King Piece เร็วๆนี้ด้วยนะครับนะลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะวันนี้ผม Shiro Kung นะครับผมนะสวัสดีที่รักทุกคนด้วยนะครับผมอ่าก็วันนี้เนี่ยนะครับผมนะอ่าผมจะมาอธิบายแล้วก็ไขข้อสงสัยกับคำถามนี้นะครับว่าทำไม war clan นะครับเขาถึงเต้นสูงกันนะครับผมนะอ่าก็คืออ่าเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังนะครับผมนะก็คือการ war clan ใน Blox Fruits เนี่ยต้องเข้าใจก่อนเลยว่าการ war clan ใน Blox Fruits นะครับผมนะที่เล่นสูงกันเพราะว่าอะไรด้วยสาเหตุอะไรทำไมถึงต้องเล่นสูงนะครับเพราะว่าการที่เราเล่นสูงเนี่ยเป็นการขึ้นสูงนะครับผมนะขึ้นสูงเพื่อกัน hitbox เอ่อ skill ผลปีศาจที่มันสามารถจับล็อกได้ที่พื้นนะครับอย่างเช่นผลดอกดำผลสั่นสะเทือนนะครับแล้วก็ผลมังกรอะไรพวกนี้นะครับผมนะซึ่งไอ้ผลพวกนี้เนี่ยมันจะส่วนใหญ่มันจะมี hitbox ที่สามารถเอ่อจับเราที่พื้นได้นะครับผมนะอ่ะอย่างโมจิก็ด้วยเช่นกันเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยสิ่งที่มันสามารถทำ damage ที่ที่ hitbox ได้ที่พื้นได้ง่ายเนี่ยมีค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับผมนะก็คือเขาก็เลยแบบว่าถ้ามีคนใดคนนึงเนี่ยนะครับผมนะโดนโดนจับที่พื้นอ่ะอย่างเช่นแบบเออสมมติมีคนนึงเล่นพื้นใช่ไหมแล้วโดนอีกฝ่ายที่ war clan อยู่อ่ะเขามาจับล็อกเนี่ยแล้วทางฝั่งเขาเนี่ยลุมลุมสกรรมเนี่ยเขาจะลุมสกรรมเราได้ง่ายมากนะครับแล้วเราจะตายทันทีเพราะฉะนั้นเนี่ยบนฟ้าเนี่ยจึงเป็นเอ่ออีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่คนส่วนใหญ่เขาใช้ war clan กันนะครับผมนะก็จะสามารถหาวิธีเข้าได้ยากนะเพราะว่า บนท้องฟ้าเนี่ยนะครับนะสาสามารถเอ่อล็อกล็อกได้ยากกว่าที่พื้นนะครับนะแล้วก็สามารถช่วยกันได้เร็วด้วยนะครับอ่านี่จากที่ผมเคย war clan มานะก็ จะสังเกตดูได้จากที่ผมเอ่อเคย war clan กับเอ่อในคลิป war clan ต่างๆที่ผมไป war clan กับเอ่อ Dark King นะครับไม่ก็ Dark Anime นะครับผมนะอ่าแล้วก็อย่าง clan Night of King เงี้ยนะครับแต่ว่า clan Night of King ผมไม่เคยได้อัดคลิปไว้นะก็สามารถไปดูคลิปที่ผม war clan กับ Night of King ได้ที่ช่องซันโตสนะครับผมนะอ่าก็ไปดูได้เลยครับผมนะคือตอนนั้นผมไม่ได้อัดไว้ซันโตสแต่แต่แต่ซันโตสเนี่ยเป็นคนถ่ายทำไว้ให้นะครับนะอ่าการเล่นสูงก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะเล่นสูงเนี่ยมันจะ เอ่อทำให้เขาจับจับทางยากอยู่เหมือนกันเออนี่ก็มีโอกาสจับทางได้ยากนะครับเพราะว่าการจับทางบนอากาศเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าจะใช้ skill อะไรมาครับผมนะก็คือต่างฝ่ายต่างจะจะล็อกกันให้ได้อะเพราะว่ามันต้องมีอย่างนี้แล้วหรือไม่ก็ต่างฝ่ายต่างแบบรอจังหวะแบบเผลออย่างเงี้ยก็เข้าล็อกเลยนะครับกลางอากาศเนาะ คือส่วนใหญ่เนี่ยที่ไม่ค่อยลงพื้นกันก็เพราะว่าสาเหตุเนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเราสู้บนอากาศแล้วอีกฝ่ายจะสู้กับเราบนอากาศเลยนะครับถ้าเราลงพื้นอีกฝ่ายก็จะลงตามเหมือนเป็นการแบบ คือแบบยังไงอ่ะประมาณว่ามึงขึ้นกูก็ขึ้นตามมึงลงกูลงตามประมาณนี้คือจะไล่ล่าเก็บเก็บให้ได้ทุกคนเพราะว่าการ war clan เป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะใครตายก่อนก็ไม่มีสิทธิ์เข้ามาสู้แล้วจนกว่าจะจบรอบนั้นนะครับอะไรประมาณนี้เนาะก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับเอ่อไขข้อสงสัยนะครับว่าทำไม war clan เนี่ยถึง ต้องเล่นสูงด้วยนะครับนะก็ อันนี้คือเป็นสิ่งที่ เอ่อหลายๆ clan ใหญ่ๆที่เขา war กันเขาก็เล่นสูงกันหมดเลยนะครับผมนะ ไม่ว่าจะเป็น clan ใหญ่ๆ clan ดังๆอย่าง Dark King Dark Anime นะครับ King of Duo หรือ Night of King อะไรต่างๆเนี่ย war clan เนี่ยก็ เล่นบนอากาศกันหมดทุก clan เลยครับผมนะเพราะว่าการเล่นบนอากาศก็อย่างที่ผมบอกไปนะครับผมนะอ่า ก็มีตามนี้ครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนด้วยครับผมนะที่เข้ามารับชมนะหวังว่าคงจะเข้าใจอะไรมากขึ้นในคลิปนี้นะครับผมนะก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมนะสำหรับวันนี้นะครับนะใครชอบใจงั้นฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับนะอ่าก็เดี๋ยวนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายครับผม